โอเค แล้วมันเล่นยังไงเนี่ย โอเคทุกคนอยู่ไปตรงนี้ก่อน คือคลิปนี้มันเริ่มมาจากเพื่อนผมปื้ม มันไปเจอเกมผีแปลกๆมา มันเลยชวนผมมาเล่น ผมเห็นว่าน่าสนุกดีผมเลยอัดคลิปเลย โดยที่ไม่รู้เลยว่าต้องไปเจออะไรข้างในบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลย อาจจะเป็นเกมที่ เป็นเกม อ่าฮะแล้วเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไง วะจะเดินเลย โอเคปื้มจะถามก่อนเลย นายเล่นเกมนี้เป็นไหมเนี่ย
ไม่
ว้าวแล้วนายแล้วนายลากให้มาเล่นโดยที่นายก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
อ่ะ
แล้วนายนี่นายเปลี่ยนเสร็จยัง
เย่ เดี๋ยวหนึ่งกำลังแต่งตัว
เพิ่มมันมีเขียน Five Nights at Freddy หนึ่ง Five Nights at Freddy สอง คือถ้าเกิดฉันเข้าไปมันเป็นไงเพราะรู้สึกมันจะเป็นแบบว่า คือไงอ่ะ
ภาคมันมันเป็นภาคภาคไงภาคหนึ่งภาคสอง
เดี๋ยวนะคือเราเขาคือฉันนายยังไม่ได้เลือกเหรอคือเราต้องมาเลือกข้างในนี้อีกที่นึงเหรอ
เอ้ย
ถ้าเกิดฉันเข้าไปในในหนึ่งอะ
ใช่ อ่า อินโวย
What the fuck โอ้ไม่เป็นปื้มฉัน
จีสัสเดี๋ยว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 กวินนายทำอะไรเนี่ย ไม่นะ
<laughs> ฉันเดินเข้ามาแล้ว อะไรคือ night guard อ่ะเป็น
อันอัน
night guard ดีกว่า
อันนี้นายอันนั้น
โอ้ปื้ม
อะไรวะ
รายการเป็น โฟโฟกาย
โพโพกายเหรอ นั่นนี่
มันชื่ออะไรวิลเลียมอัพตันแบบไม่ใช่ดิโฟโฟกายกับวิลเลียมอัพตันคนละคนกันวะ เฮ้ยเดินช้ามาก
เฟส หรือว่าอะไรดี
โอ้ภาพสวยอยู่เลยนะเนี่ยแต่กระตุกจัด
อุ้ย โพโพกาย
เออกระตุกอ่ะแต่ภาพสวยอ่ะแต่จะเลือกอะไรระหว่างภาพสวยกับกระตุกฉันเลือกภาพสวยดีกว่า
ไปไปไป อันนี้เอาภาคเลยเล่นอันนี้เล่นภาคเลยเนี่ย
ไม่รู้ดิฉันฉันฉันเดินมามั่วๆ
โอ้นี่น่าจะเป็น
โอ้
เฮ้ย
ห้องน้ำ
นี่ภาคสองนี่เอ้ยภาคหนึ่ง
โอ้ยเพิ่มที่นี่ดีเลยเว้ยมันมีป้ายติดเลยว่าเป็นห้องน้ำหญิงอะ
ใช่ปะ
<laughs> แล้วนาย
นี่ตามมาตามมานี่ให้
เนี่ยนะ นายรู้เหรอมันเล่นยังไงอะคือนายเห็นปุ๊บนายเลยนายเลยลากฉันเข้ามาเล่นด้วยเพราะนายไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงนายก็ลากคนที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงโอ้
ยาม ไม่รู้อ่ะ อุ้ยมาแล้วกวินว้าว
เฮ้ยฉันต้องทำอะไรเฮ้ยเราต้องแอบหรือเปล่าเราแอบไว้ได้อะ โอ้ปิดดีกว่า
จะปิดทำไมกวินเดี๋ยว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 นี้หมดเดี๋ยวนี้หมด
<laughs> ไอ้ปื้ม เฮ้ยเดี๋ยวเรามันเปิดไฟตรงไหนอะฉันเปิดไฟไม่เป็น ไอ้ปื้ม
มันต้องกดตรงไหน ว้ายอ๋อ
อ๋อแคมรา มันเล่นไงเนี่ย เฮ้ยมันมีบอนนี่อยู่ที่ cam สิบ cam A หนึ่ง A อะไรลองกดดูดิเห็นปะมันมีบอนนี่ตาสีแบบตาตาตาเรืองแสง อ๋ออันนี้มันเป็นมันอยู่ด้วยกันปกติมันยังอยู่กันสามตัวไว้ปื้ม เห็นป่ะมันมีเอ็งลองกดตรง cam หนึ่งหนึ่งเอดิฮัลโหล
มันไอ้กล้องกล้องมันกดได้แค่คนเดียว
อ่ะเหรองั้นฉันกด next ก่อน เฮ้ยฉันกด next ไม่ได้อ๋อเนี่ยได้แล้ว
โอเคยังอยู่ครบ
เจอป่ะ
ครบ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 ยังอยู่ครบหมดเลย
มันเปิด
วันที่หนึ่งมันเหมือนจะต้องระวังไอ้นั่นนะปะ ชิก้ากับไอ้
เฮ้ยฉันชอบอ่ะมันเหมือนเป็น Five Nights at Freddy แบบ ทรี ดี แต่ไม่ได้เปิดไฟไงมันต้องมีปุ่มเปิดไฟดิ ปุ่มเปิดไฟดูข้างนอกอ่ะ
ก็เนี่ยเขียวสีเขียวเปิดไฟ
ไหน ไม่ใช่สีเขียวคือนี่ปิดประตู
สีเขียวสองรอบ ฮะ ก็ข้างบนใช่ไม่ไม่มันมัน มันมันนั่นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อกดสีเขียวค้างปื้มกดสีเขียวค้าง
ของเราเราแค่กดรอบเดียวกวินกวินพอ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 ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือแปดสองก็เอ้ยกวินชิก้าชิก้าชิก้า
อะไร
ชิก้าชิก้าหายชิก้า
โอ้ยบอนนี่เคลื่อนที่บอนนี่เคลื่อนที่ อยู่แคมป์ห้าแล้ว
เอ้ยบอนนี่บอนนี่หายบอนนี่หายบอนนี่หาย
บอนนี่มันอยู่แคมป์ห้าบอนนี่อยู่แคมป์ห้า ปื้มบอนนี่อยู่แคมป์
ไปดูห้าแคมห้าแคมห้า
เจริญเจริญ
เอ้ยชิก้าชิก้าขยับแล้วชิก้าอยู่แคมป์สิบแปดแล้วก็เฟรดดี้ยังอยู่ที่เดิม
ย่อย ไอ้ปื้มไปเดินดูกันเป่าไปเดินดูกันเป่า
โคตรเพลียเลย อ๋อ
เดินดูกันเป่า
มันมันมันต้องดูไอ้แคมป์สองแคมป์สองเอแล้วก็สองนั่นอ่ะ
ไอ้ปื้มฉันเดินไปเฮ้ยปื้มมันได้ยินเสียงแปลกๆด้วยเนี่ยต้องเดินออกมาดูดิ มันมีเสียงของกระซิบอะ <laughs> เฮ้ยปื้มเป็นเกมผีที่แหวกแนวดีนะ
เออจริง
<laughs>
ตอนนี้ยังยัง ชิก้าอยู่แคมป์สิบแปดระวังระวังกวินหุย มันมาแล้วกวิน
ประตูฝั่งไหนเอ็งปิดดี
มาแล้ว มันมาแล้ว
มันอยู่ไหน
มาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันฟ้าฟ้าฝั่งนี้
นายนาย นายนายดูนายดูนายให้หน่อยดิ
เดี๋ยวฉันดูฝั่งนี้ให้นายดูฝั่งนู้นไป
อุ้ยชิก้าอยู่นู่นชิก้าอยู่นู่น
ไหน
ชิก้าอยู่อีกฝั่งนึง นี่เนี่ย
นั่นเออว่ะ
กวินแบตเตอรี่ลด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 
ตัวจริงเลย
แบตเตอรี่ลดโคตรเยอะเลย
ไอ้เพื่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด รอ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 
เอามันหายไอ้ปื้มมันหาย ปื้มมันหาย ปื้มฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยมันหาย
แคมป์สามไอบอลบอนนี่ใช่ปะบอลลี่ เฮ้ยแคมป์ตอนนี้ชิก้าอยู่แคมป์แคมป์เจ็ด
ปื้มมันหาย ปื้มชิก้าหาย
ชิก้าอยู่แคมป์เจ็ดแคมป์เจ็ดมันมันมันไกลจากเรามันไกลจากเรา
ไหนไหนขอดูบ้างดิขอดูบ้างดิ
อ่าอ่าดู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  สี่ เอ็ม ห้าห้า เอ็ม แล้วอีกนิดเดียวกวิน
เอ้าเวลาไปเร็วจังเลย เฮ้ยนี่ไงวันนี้กำลังมาหาเราอยู่แคมป์สามแล้ว อ๋อเฟรดดี้ยังอยู่ที่เดิมไม่เป็นไรหรอก เฟรดดี้ไม่มาตอนที่เราหมดหมดไฟใช่ไหม
เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอออีกนิดเดียวมันมันจะหกหก เอ็ม หกโมงเช้า
หกโมงเช้า แอม
ไอ้เฮ้ยมันมามันมามันมาระวังระวัง
อ้าวเรียบร้อย โคตรเก่งอ่ะ โอ้โห อย่างเราอ่ะ เห็นไหม
ระวังระวัง
ขนาดไม่มีอะไรมันก็ยัง
นี่ไงกูว่าแล้ว กวินเมื่อกี้เมื่อกี้บอลลี่บอลบอนนี่มันอยู่
What the
ตรงนี้เลย
เฮ้ย
โอ้
แล้วแล้วไงต่อ
เดินเดินสำรวจก่อน
<laughs> อะไรเนี่ย <laughs> ผ่านแบบงงๆ
รถรถ
แล้วมาเล่นแบบงงๆ ฉันชอบนะเว้ย คอนเซ็ปต์มันดีอ่ะ คือมันเอาเกม สอง ดี อ่ะ มาทำเป็นเกม สาม ดี ที่เล่นกับเพื่อนได้อ่ะ คือฉันอยากเล่นอย่างนี้มันตั้งแต่แบบเด็กๆวะที่แบบว่าเล่น Five Nights at Freddy กับเพื่อนอย่างเงี้ยดังนั้นแบบสาม
เออเออ
ดี อย่างเงี้ย เออเจ๋งดีว่ะ น่าสนใจ
อืม
แล้วเราต้องทำไงต่อเนี้ยนายไปสำรวจมายังห้องข้างหลังเวที
เอ้ยยัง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  ห้องข้างหลังไหน
ห้องข้างหลังเวที แล้วนี่ไงทางเข้า โหยังมืดเลย
ไอ้ไอ้ตรงนี้ก็ทางที่เราเข้ามา
ก็ใช่ไง
ใช่ปะ
เราอาจจะต้องเน็กได้ไงเนี่ยเห็นไหมประตูมันเปิดแล้ว
อ๋อเออว่ะ
เห็นไหมจีเนียส
ก็ว่าอยู่นึกว่าให้ให้ให้เดินไปสำรวจอะไรสักอย่าง
เอ้า อ๋อ นี่
อ่านี่ไง
โอ้ยเนี่ยมีเงินด้วย
วู้ เฮ้ยแรงบีแรงบี
โอ้โหเก่งอะครับน้อนๆเฮ้ยในสองแล้วป่ะในสองแล้วป่ะเพิ่มเอาป่ะในสองเลย
โอ้โหย นายสอง
เออในสองเลย
นายสองนายสอง
โอ้โห อย่างเราอะชิวๆแล้ว
ตอนแรกนายกดนาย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 ที่หนึ่งใช่ปะ
ในหนึ่งใช่ในหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
เขานี่ไงในสองอ๋อนี่นี่
ไปนายสอง
Five Nights Freddy สอง
เนี่ย เข้ามา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันในหนึ่งนี่นี่นี่
สองสองสองนี่
Five Nights Freddy หนึ่งมันทำกลายเป็นในสองแล้วแล้ว เห็นไหมในหนึ่งเราผ่านแล้วไง มีในสองโผล่มาแล้ว
อ๋อนี่ไง
เอาปึ้มเดินเข้าไป
อืม <laughs>
มา ว้าวเพิ่มพวกเราแบบต่างไปดูแลกันด้วยทั้งสองคนแล้วก็ยังเล่น
เย็บ
โอ้แล้วก็ยังเล่นได้
มาเร็ว
ในทำให้ฉันได้คอนเทนต์มาเพิ่มโคตรดีอ่ะ
เฮ้ยไม่แอบในตู้
ไม่แอบในตู้ไม่ได้
อย่าดูกล้องกวินกวินดูกล้องกวินไปไหนกวิน
โอเคเดี๋ยวฉันดู โอ้หายหายไปหมดแล้ว มันหายไปหมดแล้วปื้มอ๋อไม่ใช่ดิบอนนี่ไปแล้วบอนนี่ไปแล้ว
หมายความว่าไง
มันมาแคมมาแล้วบอนนี่ค่อยๆขยับมาแล้วมันมันแค่มา
นายนายนายดูข้างๆข้างๆอันนั่นด้วยนั่นดูข้างๆข้างๆไอ้ห้องแผไอ้ห้องกล้องวงจรปิดอะ
อ่ะ เอามันไปแล้วอ่ะ ไอ้ปื้ม บอนนี่ไปแล้ว ปื้มปื้มบอนนี่มาแคมสามแล้วมันมาโคตรเร็วเลย แคมสามเนี่ยจำได้ป่ะถ้านายเดินไปฝั่งประตูทางซ้ายมันจะมีแบบว่าห้องเก็บของอ่ะนั่นน่ะมันอยู่ตรงนั้นแล้วเอ้ามันไปแล้ว
กวินขอดูหน่อยขอดิขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงฉันฉันหามอยู่ อ๋อมันกลับไปแล้วมันกลับอ๋อบาดชิก้าหายอีกเจริญ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย กาย ชิกา อุ้ยชิกาอยู่หน้าเรานู่นแน่ กวิน
อะไร ฉันหาไม่เจอเลย
อยู่ข้างหน้าเรา
ฮะ
นายดูแค่สอง A แล้วก็สอง B แล้วก็ สี่ A แล้วก็ สี่ B แค่นั้นพอ ถ้าจำไม่ผิดนะ
นั่นนี่ชิก้า ปื้ม
นายจะเดินเข้าไปหาเพื่อน
มันเป็นมันตัวเป็นตนเลย
ตอนนี้แคมป์หนึ่งบีอ่ะมันจะมีทั้งชิก้ากับบอนนี่
เอาแล้วบอนนี่อยู่ไหน บอนนี่อยู่กับชิก้าเหรอ
บอนนี่อยู่แคมป์เอออยู่กับชิก้า แล้วก็แคมป์หนึ่งเอก็เหมือนเดิมตัวเดียว
เฮ้ยฉันอยากลองเฮ้ยเราเราลองเดินไปดูมันใกล้ๆไหม
ตัวเดียวเดียวได้ อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
ปื้ม
กวินเดี๋ยวเพื่อน
ว่า
สักพักมันวาร์ปมา
ว่า
ตึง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  อยากได้ยินเสียงเพลงนั่นน่ะ ต้องทำไงต้องทำให้แบตเตอรี่หมดเร็ว
เนี่ยวันนี้มันอยู่แคมป์ห้า หาย
ๆบอนนี่หายบอนนี่หาย
โอ้ข้างหน้าเลยปื้มปื้มของวันนี้อยู่ข้างหน้าเลย นี่ลองไปดู
ไหน
มันอยู่ข้างหน้าเลย ฝั่งนี้ปื้มฝั่งนี้ฝั่งนี้มันอยู่ข้างหน้าเลยได้ลองไปดูดิ
ไหน ฟังไหน ไหนไม่เห็นมีเลย
เอา เอาหาย เมื่อกี้มันยืนอยู่ข้างหน้าเลยฉันสาบานฉันได้เห็น คือมันยืนอยู่ข้างหน้าฉันเลยฉันเดินออกไปมันยืนอยู่
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วอยู่
ว้าวมัน
อุ้ยกดกด
โอ้ลี
โอ้ยนี่ไงอยู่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 นี่ไงกวินอยู่ข้างหน้าเรากวินอยู่ข้างหน้าเราตรงหน้าต่างตรงหน้าต่าง
ไอ้พึ่งคนผิด ไอ้พึ่งไม่ได้ขังยังไปข้างนอก เอาหาย
ไปยังไปแล้ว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 ไปดูไปดูฝั่งนี้ไปดูอย่าเปิดเยอะอย่าเปิดเยอะอย่าเปิดเยอะ
ไอ้ปื้มไม่ได้ขัง ได้ขังยังไป
เปิดเยอะอย่าเปิดเยอะ
โอ้ปื้มข้างหลังมันอยู่ข้างหลังไอ้ปื้มมันอยู่ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เปิดแล้วฟ็อกซี่เปิด
ฟ็อกซี่ไม่ปื้มเลยกินมันอยู่ข้างหลังวันนี้อยู่ข้างหลังเลยในลองเดินไปดูมันจะอยู่
หลังไหนหลังไหน
มันอยู่ข้างหลังประตูเนี่ยถ้าในมองไปฝั่งนั้นมันจะเจอเลย ในลองออกไปดู ลองไปดู
เดี๋ยวฟ็อกซี่มันเปิดม่านแล้วเพื่อน
อ่ะเอาจริงดิไม่ถึงว่า
อุ้ยชิก้าชิก้าชิก้ามาชิก้าชิก้าอยู่ตรงนอกหน้าต่างนู่น
ระวังนะเว้ยอย่าเพิ่งเปิดประตูนี้นะเว้ยบอนนี่มันจ้องจะได้นาย
เพื่อนอย่าสิเพื่อน
ไม่นะเวทจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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 ได้รอได้รอได้
แต่บอนนี่อ่ะ
ฮึ ต้องผ่านเป็นผ่านพ้นคืนนี้ให้ได้เว้ย เพิ่มเสียงหน่อยมาเพื่อน
เออเดี๋ยวเพิ่มเสียง
เหี้ย
โอ้โหเสียงเสียงแบบ เสียงเกมอย่างดังอ่ะ มีเสียงเพลงอ่ะมีเสียงเพลงปื้ม
จำได้ว่าไอ้อะไรนะ
ปื้มมีเสียงเพลงในแคมป์สิบ
ไอ้ตัว
ปื้มแคมป์สิบมีเสียงเพลงดังมาก
ปิดแล้วเพื่อนปิดแล้วปิดแล้ว อุ้ยชิก้าชิก้าชิก้าอยู่ชิก้าอยู่ ชิก้าชิก้าอยู่ด้านขวา
โอ้ชิก้าอยู่ข้างหลังชิก้าอยู่ข้างหลัง
บอนนี่บอนบอนนี่อยู่ด้านซ้าย ยังอยู่
<laughs> มันจ้องตาคำเหม่ง
ต้องเปิดจนกว่ามันจะไปอ่ะตัวพี่ โอ้ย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 
โอ้โหบันนี่อยู่ซ้ายบันนี่อยู่ซ้ายชิก้าอยู่ขวาเลยอะ
มัน นายนายต้องเจอตอนที่นายหลุดเมื่อกี้เว้ย
ตอนฉันหลุดมาทำไมวะ บื้อบื้อบื้อ
เล่นคนเดียว กวี
อีกแล้วไอ้ปื้ม
อุ้ยอุ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เปิดผ้าม่านแล้ว
ไอ้ปื้มไอ้ลูกชั่ว ไหนไหนฟ็อกซี่อยู่ห้องอะไรนะ cam อะไร
ถ้าฟ็อกซี่จะต้องรีบปิดประตูทุกอย่างเลยนะเว้ย
ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่อยู่ cam อะไร
ก็ไปได้แล้วป้าฟ็อกซี่ฮะถามจริง อ้ายเหี้ยตายห่าเลย
ไอ้ไอ้ปื้ม อ้าวปื้มไม่ตายเหรอ
กวีตาย เดินพุ่งเข้าไปหาฟ็อกซี่
มันไม่ใช่ฟ็อกซี่มันเป็นซิก้า
กล้าดิ จิก้า โอ้โอ้ you dead
ไอ้ปื้มเลยฉันคนเดียว
ว้าวเฮ้ยมันเป็นวิญญาณเว้ยกวินมันวิญญาณ
ปื้มนี่เป็นวิญญาณเหรอ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกว่าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเออมันชิก้าอยู่ตรง
โคตรแจ่ม โอ้ยเฮ้ย โอ้ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่มาแล้วฟ็อกซี่อยู่
ไหนเพื่อน
cam cam หนึ่ง C อ่ะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เนี่ยมันฟ็อกซี่อยู่ cam หนึ่ง C
ตามติดชีวิตฟ็อกซี่ไปเลยยังยังยังอยู่ยังอยู่ฟ็อกซี่ยังอยู่
อุ้ยเพิ่งสอง พี เอ็ม เองเอาจริงดิ
กวินเปิดไฟไล่กวินเปิดไฟไล่ ไล่ชิก้าไปก่อน
โอ้ย
แล้วก็ปิดประตูด้วยปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูทั้งสองฝั่งโอ้ย ไปแล้วอ่ะ
ยังยังยังไม่ไปเลยสักตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โห แกนี่แหละที่ฆ่าฉัน กวินมันมันนายต้องเอาน้องเพลงให้เอ้ยกวินแบตเหลือยี่สิบเจ็ด
<laughs>
ยี่สิบหก
โอ้โหเอื้อนเลยยี่หกคือตีสาม แล้วฉันอยู่ตรงนี้แหละ
เปิดเปิดประตูเลยเปิดประตูเปิดประตูไอ้เนี่ยไอ้ชิก้าเอ้ยมาดิบอนนี่อ่ะเปิดประตูไปเลย เออ อุ้ยอุ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เริ่มเดินแล้วฟ็อกซี่เริ่มเดินแล้ว ฟ็อกซี่เดินแล้วกวินกวินปิดประตูของตรงตรงบอนนี่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดนะ
มันมาแล้ว
เอ้ยกวินปิดเลยกวินบอนนี่บอนนี่บอนนี่เออ
มันปิดตั้งนานแล้ว
บายบายมันจะเด็กหรอกเออเออมันมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วเปิดเลยเปิดเลย
โอเคมันกลับไปแล้ว
เปิดประตูเปิดประตูไปเลย โอเคชิก้าหายละ เดิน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 
แบตหมดใช่ไหม ได้ไหม
อ่ะรอดู
มา <laughs> รอดูกันจะเกิดอะไรขึ้น โอ
โอ้เรียบร้อ้ย ไหนวะ
ตาใครวะหน้า
ไหนกวินอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันยังไงมันเข้ามาแล้ว
มืดมาก
มันเดินเข้ามาแล้ว
เฮ้ยไง นี่ไงอยู่นี่ไง
มันเดินเข้ามาเออวิ่งไปหาเลยก็ได้โว้ย โอเคนะทุกคนคลิปนี้คงมีเท่านี้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเลยคือมันก็แบบว่ามันมองเห็นแต่หลังเนี่ยคือมันก็แบบว่าแบบแบบแนวดีนะก็คือเอาเกม Final Fantasy นะมาทำเป็นแบบ ทรี ดี แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ <laughs> แล้วเราคือมาเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วก็รอดด้วยนะหนึ่งอ่ะ โอเคนะฮะคลิปนี้คงมีเท่านี้ฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บาย
บาย